ทีนี้มาถึงสุบินข้อที่12น้ำเต้าจม ที่เราจั่วหัวเมื่อวานใช่ไหมจ๊ะ หม่อมฉันหมายถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลนะจ๊ะ ได้เห็นกะโหลก <laughs> กะโหลกน้ำเต้า ได้เห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้พระเจ้าค่ะ แค่นี้
จบ
ก็จบแค่นี้ แล้วใครจะไปแปลออกเห็นไหมจ๊ะโหราพยากรณ์ก็แปลไม่ออก เคยเห็นกะโหลกน้ำเต้าไหม ก็น้ำเต้า
น้ำตา
ใช่จ้ะน้ำเต้าเบาๆเลยนะ ปกติถ้าโยนแล้วมันจะลอยน้ำ แต่นี่จมน้ำไง
เออ
จมถ้าเราเป็นกะโหลกแล้วก็ มันหลุดมาจากต้นแล้ว แล้วมัน แห้งแล้ว พอแห้งแล้วมันก็เบา พอเบาก็ไปลอยน้ำมันก็ จะลอยแต่นี่พระองค์พระเจ้าปเสนทิโกศลฝันว่ากะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ นี่ พระเจ้าข้านี่ พระองค์ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ มหาบพิตร แต่จะเกิดขึ้นในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ในอนาคตการ เมื่อมนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมนะจ๊ะ ผู้บริหารบ้านเมือง หรือชุมชนนั่นนะ ตั้งแต่ในบ้านนอกบ้าน แต่นี่ใช้คำว่า ผู้บริหารบ้านเมืองแต่ไม่ทราบเมืองไหนนะ ไม่มอบยศตำแหน่งแก่คนที่สมควรจะได้
อ๋อ
ในคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ครูไม่อยากแค่มาอ่านให้ฟังนะ แต่จะมอบแก่คนที่ไม่มีคุณสมบัติ คนพาลจะเป็นใหญ่ บัณฑิตจะตกยาก ถ้อยคำของคนพาลหาสาระไม่ได้ แต่ดูเหมือนหนักแน่นดุจศิลาแท่งทึบ มีหลักการ และหลักฐานชัดเจน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เป็นเพียงกะโหลกน้ำเต้าที่จมน้ำได้เท่านั้น
อ๋อ
โอ้